เดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ผอม เสริมหน้าอกได้ไหมคะ
คือมันขึ้นอยู่กับอ้วนผอมแค่ไหน ถ้าสมมุติว่า ห้าสิบ ไป ห้าสิบห้า โล ห้าสิบหก โล กลับมา ห้าสิบ โล โอเค เสริมได้มันไม่เยอะ แต่ถ้าแบบ หกสิบ โล ไป ร้อย โล ร้อย โลมา เจ็ดสิบ โล คือถ้าน้ำหนักสวิงขนาดนี้ค่ะ แล้วมันไม่คงที่เลย เพราะว่า เพราะว่ามันอาจจะสวิงด้วยการเช่น ใส่บอลลูนกระเพาะ กินยาลดน้ำหนัก เอ่อ อาจจะการที่เสริมหน้าอกเข้าไปอยู่ในช่วงที่น้ำหนักมันสวิงเยอะอย่างรวดเร็วเนี่ย อาจจะทำให้ผลลัพธ์ไม่เป็นที่น่าพอใจในระยะยาวค่ะ เพราะว่าน้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของรูปร่างการดูแลเต้านมหลังจากผ่าตัดด้วยนะคะ อยากให้มัน stable หนึ่งอย่างน้อยก็ขึ้นลงไม่เกิน ห้า โล แล้วค่อยเสริมหน้าอกมันจะได้ดีกว่า ข้อแรกปัญหาของมันก็คือการเปลี่ยนแปลงขนาดของหน้าอกอะค่ะ ทีนี้เมื่อน้ำหนักเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ น้ำหนักตัวมันก็เพิ่มขึ้น เต้านมก็จะขยายออกตามการเพิ่มขึ้นของไขมันด้วยแน่นอนคือถ้าเราอ้วนขึ้นนมใหญ่ขึ้นอะ ซึ่งอาจจะทำให้ขนาดของเต้านมอะค่ะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ผลของการเสริมหน้าอกก็อาจจะถูกกลบด้วยไขมันที่มันขึ้นมารอบๆค่ะ อ่า ซิลิโคนที่ใส่ไปแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเห็นละ ไขมันก็จะปิดถูกคลุมทับไปอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันอาจจะแบบทำให้มันหย่อนลงมาได้ เพราะมันหนัก อืม ถ้าน้ำหนักลดลงอะค่ะ ก็จะทำให้แบบสมมุติว่าคุณหมอเขากะมาแล้ว โอเค น้ำหนักตัวเท่านี้ มีไขมันปริมาณนี้ สามารถใส่ซิลิโคนได้ประมาณไซส์นี้ แต่พอน้ำหนักมันลดลงอะค่ะ ขนาดของซิลิโคนถ้ามันเท่าเดิมกับตอนที่เราอวบ แล้วมันอาจจะเห็นเป็นคลื่นเป็นลอนได้ เพราะว่าหนังเราบางลง ไขมันเราน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าลดมากเกินไปเยอะเกินไปจริงๆหน้าอกอาจจะดูหย่อนคล้อยอะ เพราะว่าไขมันมันหาย ก็เป็นไปได้ที่หน้าอกที่เราเสริมอาจจะหย่อนคล้อย แม้ว่าซิลิโคนที่จะเสริมเนี่ยยังอยู่ แต่ถ้าไม่มีไขมันรอบๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้ทรงหน้าอกดูไม่สวยเหมือนตอนที่มีไขมันรอบๆ แล้วก็ยังอาจจะหย่อนคล้อยได้ด้วยนะคะ ถัดมาก็คือการยืดหยุ่นของผิวหนัง การเปลี่ยนแปลงน้ำหนักบ่อยๆ อาจจะทำให้ผิวหนังสูญเสียคอลลาเจน อิลาสตินต่างๆ สูญเสียความยืดยืดหยุ่น การหดคืนตัวมันก็จะแบบไม่ค่อยดี แล้วก็เกิดปัญหาของความหย่อนคล้อยอะไรเงี้ย หรือว่าผิวหนังตึงเกินไป แล้วก็หากลดน้ำหนักเขายังเกิดขึ้นอยู่หลังจากที่เสริมหน้าอกเนี่ย ก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์ของการเสริมหน้าอกดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ เมื่อผิวหนังไม่ยืดหยุ่น แล้วก็ไม่สามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงของเต้านมได้ ก็จะทำให้เกิดการยุบตัว หรือว่าเขาเรียกว่าการตกตะกอนของเต้านม ซึ่งทำให้หน้าอกไม่สวยงาม อาจจะต้องมีการแก้ไข ถ้ามันแบบลด ห้าสิบ โลอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ มี สมัยนี้คนที่ตัดกระเพาะมีเยอะเลย สมมุติว่าเราอ้วนมากหนักร้อยกว่าโล แล้วเราดันมาเสริมหน้าอกอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปตัดกระเพาะ เราก็จะลงแบบ หกสิบ โลใน หก เดือนอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะคะ อันถัดมาก็คือผลกระทบต่อการดูแลหลังจากผ่าตัด หลังจากเสริมหน้าอกอะค่ะ แผลผ่าตัดอะ เพื่อให้มันสมานตัวสมานฉันท์เนี่ย คือต้องไม่อ้วนไม่ผอม คือเหมือนเรามีแผลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราไปยืดหด ยืดหด ยืดหดอย่างเงี้ย มันไม่ได้อยู่แล้ว คือแผลต้องไม่สวย แผลต้องปริ แผลต้องแตกอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้นะคะ การที่ยังมีน้ำหนักขึ้นหรือลง ขึ้นของกับลงของเอบอกอะนะ ไม่ใช่แบบ ห้า โล อันเรื่องปกติ แต่ถ้าแบบ ห้าสิบ โล ห้าสิบ โล สี่สิบ โล สี่สิบ โล สามสิบ โล สามสิบ โล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเพิ่มของน้ำหนักอาจจะส่งผลต่อการกระจายตัวของซิลิโคน หรือการปรับตัวของเนื้อเยื่อ ซึ่งอาจจะส่งผลให้คนไข้เองอะรู้สึกไม่สบายตัว หรือว่าเจ็บปวดระหว่างการพักฟื้นได้ค่ะ การดูแลผลลัพธ์ในในระยะยาวก็เช่นกัน ซิลิโคนหรือว่ารูปร่างหน้าอกเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามน้ำหนักตัวเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ผลลัพธ์ในการเสริมหน้าอกดูไม่สมดุลในระยะยาว ซึ่งอาจจะต้องพิจารณาการเสริมหน้าอกก็คือแก้ไขหน้าอกใหม่อะไรเงี้ย ถ้าน้ำหนักมันคงที่แล้วนะ หรือการปรับแต่งหน้าอกในอนาคตก็คือทำให้มันคงที่ก่อนแล้วค่อยมาแก้กันใหม่ถ้าจำเป็นต้องแก้ ความเสี่ยงในการหย่อนคล้อยนี่ก็เหมือนกัน คือหน้าก็เหมือนนมอะ ลองนึกภาพลูกโป่งเราสูบลมเข้าออกเข้าออกเข้าออกอะค่ะ คือพอเรามันแบบโอ้โหอ้วนผอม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 อย่างเงี้ย หนังมันก็ห้อยไง เพราะหนังมันห้อยซิลิโคนมันอยู่ข้างในหน้าอกมันก็ต้องห้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นอาจจะโชคร้ายต้องมาทำการยกกระชับก็ได้นะ ดังนั้นข้อเสนอแนะในการทำหน้าเสริมหน้าอกก็คือหนึ่งอยากให้น้ำหนักตัวอยู่ในสภาวะคงที่ คงที่ก็คือขึ้นลงแค่ประมาณห้ากิโลหลังจากเสริมนะคะ ไม่ว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่ก็คือรักษาให้มันคงที่ หรือว่าถ้าเราจะมีการทำการลดน้ำหนักแบบ critical เช่นแบบตัดกระเพาะกระเพาะก็ไปตัดกระเพาะมาให้เสร็จก่อน ครบหกเดือนแล้วค่อยมาเสริมหน้าอกค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นน้ำหนักของคุณจะขึ้นลงแค่นิดเดียวก็จะไม่สวิงแล้วค่ะ สรุปก็คือให้ปรึกษาแพทย์ เพราะว่าเราก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วฉันอ้วนเกินไปหรือว่าฉันผอมเกินไปสำหรับการทำหน้าอกให้ปรึกษาแพทย์ แล้วก็ให้เล่าให้แพทย์ฟังในจุดนี้ด้วยว่าเราเป็นคนน้ำหนักขึ้นลงประมาณกี่โล แล้วก็สวิงประมาณแค่ไหนเพื่อคุณหมอจะได้ให้คำแนะนำอย่างเหมาะสมค่ะ